สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมเรื่องราวข่าวสารฟุตบอลไทย ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ก่อนรับชมเรื่องราวข่าวสารอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลไทย ด่วนทีมชาติเวียดนามเผยสูตรสำเร็จจะกลับมายิ่งใหญ่แซงไทยอีกครั้ง หากปล่อยไว้แบบนี้ตามไทยไม่ทันแน่ สื่อเวียดนามรวมถึงแฟนบอลเวียดนามสุดเดือด หลังจากที่ผลงานของพ่อมดขาว ฟิลิป ทริซิเย่ พาทีมเวียดนามแพ้ 3 นัดรวด ตกรอบแรกเอเชียนคัพพร้อมจารึกประวัติศาสตร์เป็นทีมที่เสียประตูมากที่สุดในบรรดาทีมที่เข้าร่วมเอเชียนคัพรอบสุดท้าย แถมยังเสียเบอร์หนึ่งอาเซียนให้กับทีมชาติไทยครั้งแรกในรอบ 6 ปี และผลงานยังสวนทางกับทีมชาติไทยเป็นอย่างมาก ซึ่งแฟนบอลเวียดนามและสื่อเวียดนามต่างมองเป็นเสียงเดียวกันว่า หากทีมชาติเวียดนามต้องการกลับมายิ่งใหญ่แซงทีมชาติไทยขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนอีกครั้ง จำเป็นต้องดึงปาร์คฮังซอกุนซือที่พาทีมชาติเวียดนามประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ กลับมาคุมทีมอีกครั้งแทนฟิลิป ทริซิเย่ ซึ่งหลายฝ่ายต่างมองเป็นเสียงเดียวกันว่าระบบฟุตบอลของฟิลิป ทริซิเย่กลายเป็นฟุตบอลสมัยเก่าไปแล้วนั่นเอง หากปล่อยให้พ่อมดขาวฟิลิป ทริซิเย่คุมทีมชาติเวียดนามต่อไป คงเป็นเรื่องยากที่จะต่อกรกับทีมชาติไทยในยุคของมาซาทาดะ อิชิอิคุมทัพ ดังนั้นเวียดนามควรดึงปาร์คฮังซอกลับมาคุมทีมชาติเวียดนามอีกครั้ง โดยปาร์คฮังซอเจ้าตัวได้วางมือกับทีมชาติเวียดนามหลังจบอาเซียนคัพ 2022 ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวยังว่างงานหลังพลาดเป็นกุนซือทีมชาติไทย ไม่แน่เราอาจจะเห็นปาร์คฮังซอกลับมาคุมทีมชาติเวียดนามอีกครั้งก็ได้ อิชิเจอจุดแข็งจุดอ่อนทีมชาติไทย มาซาทาดะ อิชิ กุนซือทีมชาติไทย ได้เปิดใจผ่านสื่อญี่ปุ่นอย่างซ็อกเกอร์คิงว่าเจอจุดแข็งจุดอ่อนของทีมชาติไทย จุดแข็งของนักเตะไทยคือทางด้านศักยภาพความเร็วแรงปะทะ รวมถึงเทคนิคที่เหนือกว่านักเตะญี่ปุ่น ขาดเพียงแค่เรื่องกลยุทธ์วิธีสำหรับจุดแข็งของนักเตะไทยผมมองว่าความสามารถเฉพาะตัวความเร็ว แรงปะทะของร่างกายที่ดูเหนือกว่านักเตะญี่ปุ่น ในด้านเทคนิคแล้วพวกเขาไม่ได้ด้อยไปกว่านักเตะญี่ปุ่นเลย ขาดเพียงแค่สิ่งเล็กๆน้อยๆการเข้าใจยุทธวิธีในการเล่น การเล่นแบบเป็นกลุ่มหรือการเล่นแบบเดี่ยว ลือหนักประธานเทคนิคทีมชาติไทยคนใหม่ปูทางทีมชาติไทยใหม่ทั้งระบบ หลังจากมีการยืนยันออกมาแล้วว่ามาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทย เตรียมต่อสัญญากับมาซาทาดะ อิชิยาวออกไปถึง 2 ปี หลังจากที่พาทีมชาติไทยสร้างผลงานกระหึ่มเอเชีย เป็นหนึ่งในสองทีมที่ไม่เสียประตูให้กับคู่แข่งแม้แต่ลูกเดียว ร่วมกับกาตาร์เจ้าภาพ ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายเอเชียนคัพอย่างสง่างาม ขึ้นท็อป 100 ของโลกในรอบ 19 ปี แถมยังเบียดทีมชาติเวียดนามขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนได้สำเร็จในรอบ 6 ปี ล่าสุดมีกระแสมาแรงเป็นอย่างมากว่ามาซาทาดะ อิชิ กุนซือระดับปรมาจารย์ จะถูกเรียกให้รับหน้าที่เป็นประธานเทคนิคทีมชาติไทยคนใหม่อีกด้วย เพื่อปูทางให้ทีมชาติไทยเป็นระบบเจแปนเวย์ทั้งระบบ ไม่ว่าจะเป็น U16 U17 U19 U20 U23 รวมถึงชุดใหญ่ ให้เป็นแนวทางเดียวกันมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จดังที่ญี่ปุ่นได้ยกระดับตัวเองขึ้นไปเป็นแนวหน้าของโลกในขณะนี้ มาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือทีมชาติไทยได้โพสต์ตุนยาคูลท์ก่อนเจอทีมชาติอุซเบกิสถานในรอบน็อกเอาท์ มาซาทาดะ อิชิอิได้โพสต์สตอรี่ตุนยาคูลท์หลังทีมชาติไทยทะลุเข้าถึงรอบน็อกเอาท์หลังจากที่ทีมชาติไทยสร้างประวัติศาสตร์มากมายผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกเอเชียนคัพ 2023 ที่กาตาร์ได้สำเร็จ ล่าสุดกุนซือแดนประดิบได้โพสต์รูป IG Story พร้อมรูปยาคูลท์พร้อมแคปชั่นว่าผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายเลยซื้อยาคูลท์เพิ่ม สำหรับมาซาทาดะ อิชิอิเตรียมนำลูกทีมพบกับอุซเบกิสถานยอดทีมแกร่งจากเอเชียกลางทีมท็อป 64 ของโลกในวันที่ 30 มกราคมนี้เวลา 18:30 น.โดยเกมคู่นี้สื่อยกให้อุซเบกิสถานเป็นต่ออยู่พอสมควร และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าไทยเราจะสามารถสู้กับอุซเบกิสถานได้หรือไม่ เปิดสถิติสุดโหดของทีมชาติอุซเบกิสถานก่อนเจอไทย 10 นัดหลังสุดของทีมชาติอุซเบกิสถานพวกเขายังไม่แพ้ใครแบ่งเป็นชนะ 6 ครั้งและเสมอ 4 ครั้งเสมอเม็กซิโก 3-3 ชนะเวียดนาม 2-0 ชนะจีน 2-1 ชนะเติร์กเมนิสถาน 3-1 เสมออิหร่าน 2-2 ชนะคีร์กิสถาน 4-1 ชนะปาเลสไตน์ 1-0 เสมอซีเรีย 0-0 ชนะอินเดีย 3-0 และเสมอออสเตรเลีย 1-1 11 ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามเกมนี้มาซาทาดะ อิชิอิน่าจะแพ็คแดนกลางแน่นโดยให้สุภโชคสารชาติไปเล่นเป็นปีกซ้ายแทนบดินทร์ผาลา ผู้รักษาประตูเป็นปฏิวัติคำไหมแผงแบ็กโฟร์ประกอบไปด้วยธีราทรบุญมาทันเอเลส ดอเลาะพรรษาเหมวิบูลย์และนิโคลัสมิเคลสันกองกลางตัวรับ2คนเป็นสารัชอยู่เย็นคอยบัญชาเกมร่วมกับวีรเทพป้อมพันธ์โดยมีพีรดลฉ่ำรัศมีเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกส่วนปีกสองข้างเป็น2พี่น้องอย่างสุภโชคสารชาติสุพนัทเหมือนตาโดยมีศุภชัยใจเด็ดเป็นกองหน้าตัวเป้าและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าผังนี้พอจะสู้กับอุซเบกิสถานได้หรือไม่ เรามาดูบรรยากาศการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยก่อนที่จะดวลกับอุซเบกิสถานในวันพรุ่งนี้